สวัสดีครับช่างจอยบางปะอินนะครับวันนี้ก็จะมาส่งงาน ติดตั้งไฟประตูนะครับ ไฟส่องพื้นชายประตูนะครับรีโว่นะครับตรงรุ่น ไม่มีต่อสายไฟใดๆนะครับผมวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ แยกซ้ายขวาอิสระ นี่ครับผม ฝั่งใครฝั่งมันนะครับ นี่ถ้าเราปิดประตูนะครับอันนี้ ถ้าเราจะปิดประตูมันก็จะดับอย่างนี้นะครับ ถ้าปิดประตูจะดับนะครับเปิดประตูก็จะติดนะครับ อันนี้เป็นสเต็ปเดียวนะครับสว่างตาแตกเลย เนี่ยปิดประตู เปิดประตูนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ เหมือนกันนะครับ อิสระซ้ายขวานะครับ ถ้าปิดประตูก็จะดับนะครับผมฝั่งใครฝั่งมันนะครับ นี่ครับปุ่ม ปุ่มอยู่ตรงนี้ครับนี่กดตรงนี้นะครับ ติดตั้งง่ายครับผมมีชุดสำเร็จ พร้อมจะส่งให้นะครับ นี่ครับผมปิดประตู เปิดประตูติดนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีแบบกระพริบสองสเต็ปก็มีนะครับ สว่างด้วยกระพริบด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับผมช่างจอยบางปะอิน ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ